เช้าวันหนึ่ง ผมได้ออกเดินทางจากบ้านพักขึ้นรถไฟฟ้าไปยังสนามบินดอนเมือง เพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมได้ใช้บริการโดยสารชั้นประหยัดของสายการบินนกแอร์ ใช้เวลาเดินทางราวหนึ่งชั่วโมง ก็ไปถึงจุดหมายปลายทาง ผมวางแผนท่องเที่ยวที่เชียงใหม่หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน วัดวาอาราม สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ถนนคนเดิน และตลาดขายสินค้าต่างๆ บรรยากาศโดยรวมมีความคึกคักของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก และผมก็มีความประทับใจอย่างยิ่งครับ การเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ ผมได้ใช้บริการรถประจำทางและรถตู้โดยสารเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งถือว่ามีความสะดวก หนึ่งในแผนเดินทางหลักที่ผมตั้งใจไว้ก็คือ การเดินทางไปสักการะรอยพระพุทธบาทสี่รอย ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากเมืองเชียงใหม่ราว ห้าสิบ กิโลเมตร ผมได้ใช้บริการรถสองแถวแดงที่ให้บริการในเมืองเชียงใหม่ โดยเหมาเที่ยวทั้งวัน ไปเที่ยวที่วัดพระพุทธบาทสี่รอย และแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในระยะเวลาหนึ่งวัน
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็จะเดินทางไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทสี่รอยที่อำเภอแม่ริม แต่ทางมันชันและมันสูงนะ วันนี้ก็เลยจ้างรถนะ เป็นรถแดงนะ รถสองแถวแดงนี่แหละนะครับ พาขึ้นไปด้านบนนะ แล้วก็จะไปเที่ยวที่วัดถ้ำเชียงดาวด้วยนะครับ ก็เลยวันนี้ใช้รถบริการนะครับ เนี่ยรถรถแดงเนี่ยนะ ก็จะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ชำนาญเส้นทางในการที่จะขับรถไปเองนะครับ แล้วขึ้นสูงด้วยนะ วันนี้จะพาไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทสี่รอยกันครับ
ผมจ้างรถสองแถวแดงที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท มุ่งตรงจากเชียงใหม่ไปยังวัดพระพุทธบาทสี่รอยเป็นแห่งแรก ระหว่างทางได้เห็นบรรยากาศของเมืองเชียงใหม่ กว่าจะออกจากตัวเมืองไปได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งแตกต่างจากจังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของผมอย่างเทียบไม่ติดเลยครับ ลุงที่ขับรถนำเที่ยวมีความชำนาญเส้นทาง จึงใช้เวลาไม่นานนักไปถึงเชิงเขาเส้นทางขึ้นเขามีความลาดชันขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เชิงดอยที่วัดหนองกาย ไปถึงวัดพระพุทธบาทสี่รอยประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ความชันก่อนถึงยอดเขาไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า องศา จึงต้องอาศัยความชำนาญในการขับรถ เส้นทางมีความคดเคี้ยวหลายจุด และในที่สุดเราก็ไปถึงจุดหมาย เห็นซุ้มประตูวัดขนาดใหญ่ และมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างใหญ่โตเลยทีเดียวครับ บรรยากาศที่วัดพระพุทธบาทสี่รอยมีความเย็นโดยธรรมชาติ เพราะอยู่บนเขาสูง มีป่าไม้ล้อมรอบ พื้นที่วัดมีขนาดใหญ่ ลานจอดรถกว้าง จึงน่าจะเป็นสถานที่ที่มีผู้คนเดินทางไปสักการะกันอย่างมากมายในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับวัดพระพุทธบาทสี่รอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับบรรยากาศคือเย็นๆนะช่วงนี้แล้วก็ ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเขาภูเขาสูงครับสูงนะต้องมีความชำนาญในการขับขึ้นมาด้วยนะครับผมก็เลย จ้างรถดีกว่านะเพราะว่าผมก็ มันสูงนะแล้วก็มัน มันระยะทางไกลด้วยนะจาก จากเชิงเขาขึ้นมาเนี่ยไกลเหมือนกันนะวันนี้ก็ โอเคแล้วในการที่ จ้างขับรถนะครับขึ้นมา นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับเห็นไหมฮะบรรยากาศ วัดใหญ่นะครับแล้วก็สวยงามด้วยมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ก็มากราบสักการะรอยพระพุทธบาทสี่รอยที่ มีตำนานเล่าขานกันมายาวนานนะครับเดี๋ยวพาไปครับ
ผมเดินขึ้นไปยังวิหารเจ้าดารารัศมีซึ่งทราบมาว่าพระองค์ท่านมีความเคารพศรัทธาสถานที่แห่งนี้จึงได้มีการบูรณะวิหารครอบรอยพระพุทธบาทที่มีอยู่เดิมเป็นพุทธบูชา ต่อมาครูบาเจ้าศรีวิชัยได้บูรณะและสร้างวิหารครอบรอยพระพุทธบาทให้มีความคงทนถาวรยิ่งขึ้น ภายในวิหารเจ้าดารารัศมีมีการเขียนภาพอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานรอยพระพุทธบาททั้งสี่ณสถานที่แห่งนี้ จากนั้นผมได้เดินไปยังวิหารรอยพระพุทธบาทสี่รอยเพื่อทำการสักการะบูชา ตำนานพระพุทธบาทสี่รอยแห่งนี้ถูกเล่าขานมายาวนานว่าเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าในอดีตทั้งสี่พระองค์ในภัทรกัปนี้ที่ได้ประทานประทับไว้ ลักษณะเป็นรอยบนแท่นหินธรรมชาติไม่มีลวดลายใดๆปรากฏในพระพุทธบาท เรื่องพระพุทธบาทถือเป็นเรื่องอจินไตยคือสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ด้วยตรรกะสามัญของปุถุชนซึ่งอาจจะเกิดคำถามค้างคาใจของใครหลายๆคนว่านี่คือพระพุทธบาทแท้จริงหรือไม่ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายก็คงไม่ได้ถูกใจของคนทุกฝ่าย ดังนั้นผมเชื่อว่าแต่ละคนมีธงตั้งอยู่ในใจกันอยู่แล้วว่าจะเชื่อหรือพิจารณาเรื่องราวนี้กันอย่างไร ถ้าธงในใจของเราคือการเชื่อในตำนานความศักดิ์สิทธิ์แม้จะมีใครอธิบายด้วยเหตุผลทางโบราณคดีและศิลปกรรมว่าอาจจะเกิดจากฝีมือมนุษย์สร้างเราก็จะไม่เชื่ออยู่ดี แต่ถ้าธงในใจเราคือการเชื่อในทางโบราณคดีและศิลปกรรมแม้ใครจะอธิบายเกี่ยวกับตำนานและการสักการะของพระกรรมฐานในอดีตเราก็จะไม่เชื่ออยู่ดีว่านี่คือรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าในอดีต บางท่านก็สงสัยอีกว่าทำไมพระพุทธบาทมีขนาดใหญ่ และก็เช่นกันครับว่าธงในใจเราเชื่อสิ่งใดถ้าเชื่อในทางตำนานก็จะกล่าวว่าเป็นไปด้วยพุทธานุภาพ แต่ถ้าใจเราเชื่อว่ามนุษย์สร้างก็จะกล่าวว่ามนุษย์สร้างขนาดเท่าไหร่ก็ได้นั่นเอง ดังนั้นผมจึงไม่ขอสรุปว่าสิ่งใดจริงหรือไม่จริงเพราะผมก็ไม่ทราบเช่นกันแต่ผมเพียงจะนำเรื่องราวมานำเสนอเท่านั้นครับ ลักษณะรอยพระพุทธบาทที่ปรากฏจะเป็นการประทับซ้อนของพระพุทธบาททั้งสี่ขอให้ท่านดูภาพประกอบเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งจะปรากฏรอยของพระพุทธเจ้ากากุสันโธเป็นรอยที่หนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุด รอยที่สองพระพุทธเจ้าโกนาคมโน รอยที่สามพระพุทธเจ้ากัสสโปและรอยที่สี่พระพุทธเจ้าโคตโมซึ่งมีขนาดเล็กที่สุดซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าในอดีตของภัทรกัปนี้ที่ได้ประทับไว้เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ได้ประกาศพระศาสนา และตำนานได้กล่าวว่าในอนาคตกาลพระศรีอริยเมตไตรจะลงมาจุติเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้แล้วมาประทับพระพุทธบาทซ้อนลงไปประสานเป็นรอยเดียวกัน ในเรื่องของความเชื่อพระพุทธบาทแห่งนี้ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนองค์พระพุทธเจ้าที่มีการสักการะมายาวนานอีกแห่งหนึ่งมีพระธุดงค์กรรมฐานเดินทางไปสักการะหลายรูปอาทิหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมหลวงปู่สิมพุทธาจาโรหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปัตทีโปครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นต้น หลังจากที่ผมได้สักการะรอยพระพุทธบาทแล้วจึงได้เดินไปยังอุโบสถเพื่อกราบสักการะองค์พระประธาน
ครับสำหรับวันนี้ก็พามาสักการะรอยพระพุทธบาทที่วัดพระพุทธบาทสี่รอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสถานที่ที่ผม ตั้งใจจะมานานแล้วนะครับก็คือว่ามีเพิ่งมีโอกาสได้มาครั้งนี้นะ เพราะว่าอยู่ไกลนะไกล ไกลมากเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาเชียงใหม่แล้วก็ต้องขึ้นเขามานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับสำหรับท่านที่มีความชำนาญในการขับรถขึ้นที่สูงนะก็สามารถขับขึ้นมาได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ชำนาญทางก็แนะนำให้ให้รับจ้างนะฮะให้จ้างคนขับรถขึ้นมาก็ได้นะครับในเมืองเชียงใหม่มีเยอะฮะ นะเดี๋ยวเดินทางไปต่อนะครับ ที่นี่ก็วัดพระพุทธบาทสี่รอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ